แล้วพระอังคารเนี่ยนะครับ ยังหมายถึงของที่เป็นแหลมแหลมคมๆด้วยเนอะ ของแหลมคมทั้งหมดเลยนะครับ ของแหลมคมทั้งหมดอย่างพวกที่ พวกรั้วลวดหนามพวกอะไรนี้ก็เป็นอังคารนะของแหลมคม นะครับ ถ้าเป็นทิศพระอังคารจะเป็นทิศอะไร
ออกเฉียงใต้
ออกเสียง
พี่เอกำลังนั่งภาวนา
ออกเฉียงใต้ตะวันออกเฉียงใต้ไง
ตะวันออกเฉียงใต้
ก็รู้แล้วทิศอะไรอะภาษามันนะ
อาคเนย์
อาคเนย์ใช่ไหม พระอังคารเนี่ยเป็นอาคเนย์ออกเฉียงใต้เป็นดาวเพศชายเห็นไหมเมื่อกี้ชายเรามีอาทิตย์ไปแล้วใช่ไหมแต่อาทิตย์นั้นภูมิฐานใช่ไหมผู้ชายภูมิฐานใช่ไหม
อ่า อ่า
อันนี้ผู้ชายใช้แรงงาน ชายใช้แรงงาน พวกไปดูตามนิคมพวกนี้ดาวอังคารหมดผู้ชายใช้แรงงานนะครับ รสชาติพระอังคารเป็นรสอะไรดี
มันมัน
มัน
เค็ม
เค็มไปแล้ว
ไม่เข้มข้นแบบเขาเรียกอะไร รสต้มยำรสจัดอะเหรอ
นี่ รสอะไรดีโอ้
จัดใช่ไหมรสจัดไหมจัดจ้านแบบขม
ขมอ่ะกำลังรสอะไร
ทำไม
พี่โอเอ้ยพี่โบ
พี่โบ
อังคารจะรสขม
เออ
เพราะมันเป็นรสของเหล็กของเคมี
รสขมของนอขม
พระอังคารเป็นเคมีกินเคมีแล้วมันขมแสบคอขม
กำลังเปรียบเทียบกับเพื่อนที่มันเกิดอังคารอยู่
อันนี้เราอยากรู้ผมไปกินข้าวกับเพื่อนแล้วกินขนมกันไปนั่งกินไอติม คนไหนมันสั่งช็อกโกแลตแต่ทายได้เลยมือขี้โมโห เพราะอะไร
อืมความขม
ขม
ยิ้มเลยอ่ะ
อืม
ขี้หงุดหงิดขี้โมโหชอบเหรอขี้หงุดหงิดขี้โมโห
ยิ้มเลย
ใช่ใช่ไหม เห็นไหมเข้าใจอย่างว่าเราสามารถไปใช้กับชีวิตประจำวันได้ทุกเรื่องนะ ขอให้เราดึงมันมาใช้ให้ถูก หงุดหงิดขี้โมโหนะครับ ร่างคารหมายถึงเครื่องประดับจะเป็นอะไร
พวกโลหะ
โลหะเหรอแหลมแหลมโลหะแหลมแหลม
ปะพวกโลหะ
เครื่องประดับครับอัญมณีอัญมณี
เป็น
อ๋ออัญมณี
ต้องเป็นทับทิมชมพู
พวกสแตนเลส
อัญมณีสีชมพู
rose quartz เนี่ยอย่างที่เอนั่งข้างๆเนี่ยลูกใหญ่ๆนะ40 กิโลนะเกี่ยวกับความรัก
ไอ้ ไอ้หนูเหรอ
เกี่ยวความรัก rose quartz เกี่ยวความรัก อัญมณีหินสีชมพูทั้งหลายทั้งหมดจะเป็น rose จะเป็นเอาสีของมันมาสงเคราะห์ว่าเป็นดาวอังคารทั้งหมด นะครับ ทำไมอังคารยังแปลทำไมเขาเอาสีชมพูเป็นสีของความรักรู้ไหม เพราะคนเราเนี่ยเวลาจะรักก็มันจะเกิดแรงสู้ เวลามันรักใครสักคนมันจะมีกระตือรือร้นไหม มันจะมีเรี่ยวแรงเป็นพิเศษเนาะอังคาร
พลังทางเพศ
แล้วมันสรุปมันเป็นโลหะ
อะไรนะ
พลังทางเพศ
ได้ไหมพี่
พลังทางเพศมันพุ่งพล่าน